สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะครับ คลิปนี้มาส่งยางให้กับลูกค้านะครับผมเป็นยางสูตรสองนะครับผมจำนวนสิบคู่นะครับเนี่ย นี่นะครับผมก็สิบคู่นะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ก็เป็นยางที่ผมไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะ ถ้ามือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เป็นสูตรหนึ่งก่อนเชื่อผมนะครับ อย่าเพิ่งข้ามขั้นมาเล่นสูตรสองหรือว่าสูตรสามถ้าเป็นยางสั้นนะนะครับผม แนะนำนะครับ ให้เล่นสูตรหนึ่งก่อนเชื่อผมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่แล้ว มองว่า สูตรหนึ่งมันอ่อนไปนะครับ ยังไม่เคยเล่นแต่ว่า คิดว่าสูตรหนึ่งมันอ่อน กลัวว่ามันอ่อนนะครับ ไม่แรงก็มาเล่นสูตรสองสูตรสามเลย อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า มีคนเคยสั่งไปนะครับ ก็ง้างไม่ได้นะครับผมผมแนะนำว่าให้เล่นสูตรหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าสูตรหนึ่งบางทีมันอาจจะ แรงกำลังพอดีสำหรับคุณแล้วนะครับ แต่ถ้ามาข้ามขั้นเนี่ยบางที กำลังเราไม่ถึงง้างไม่ได้นะครับ ยิงไม่ได้เสียดายของนะนะครับผมก็แนะนำให้ เล่นสูตรหนึ่งก่อนถ้าเป็นยางสั้นนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยสั่งยางจากผมนะ ถ้าคุณเคยสั่งสูตรหนึ่งจากผมไปแล้วแล้วยิงเล่นไปแล้วต้องการแรงกว่านั้น ค่อยมา สั่งสูตรสองหรือว่าสูตรสามตามลำดับนะครับ แต่ว่าก็ฝากนิดนึง นะครับ ถึงแม้ว่าจะเคยสั่งสูตรหนึ่งไปนะครับ แล้วบอกว่ามันอ่อนไป แล้วกระโดดข้ามขั้นไปเล่นสูตรสามเลย อันนี้ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าบางทีสูตรสองอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรแข็ง มากแล้วนะครับผมถ้าไปเจอสูตรสามอีก ยิงไม่ได้นะครับ ง้างไม่ไหวนะครับผมก็ แนะนำนะครับให้เลือกตามนี้นะครับผมเลือกตามที่ผมแนะนำนะนะครับผม ก็เป็นยางพร้อมใช้งานนะครับ มัดหนังรองเรียบร้อยนะครับ พร้อมยิง นะครับจำนวนสิบคู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวส่งให้นะฮะ